Melon กับ Pump ตอนที่สิบหก อันนี้ตอนใหม่นะ หลังจากที่เลิกล้มไปนานหลายเดือน ตอนที่สิบหกภาคที่สี่เอ้ย ภาคที่สอง หลังจากที่แป๊บนึงนะลืมชื่อ หลังจากที่เทพเจ้านิวเนี่ย หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสั้นๆว่านิว เนี่ยได้ได้มีลูก ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ ชื่อว่าโจสตาร์ แล้วก็เขาได้ไปพบเจอกับเทพคนหนึ่ง โอ้ท่านเทพ ใช่ข้าคือเทพ โอ้ท่านยิงผมทำไม นายมีลูก มันก็ไม่ผิดไม่ใช่ ได้เวลาที่เราต้องสู้กัน นายใช้สองดาบ ฉันน่ะใช้แค่มือเปล่า สู้กันเลย ฉันให้นายเปิดก่อน ได้ โอ้ ดาบฉันลอยไปแล้ว ลูกโจรขี้ฟาดหาง โป้ง ฉันมั่งหรือใส่บนยา ปัง พุ่ง ซะว้าดูโต จงหยุดเวลาซะ เดี๋ยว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  ปัง ปุ้ง การก่อสลาตัน ป้อง ตอก ตอกตะปู ปัง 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 เปียว ถ้าไม่ตาย กงล้อมหาจักรวาล มันทั้งสองคนไม่ตาย มันเป็นท่าไม่ตายอะไรกัน มันไฟมหาปลัย ทิ่มขาเลย กลับบ้านดีกว่า อันตราย โอ้ลูกพ่อกลับมาแล้ว โอ้วันนี้พ่อไปไหนมา วันนี้พ่อเดินทางอยู่แล้วก็ไปเจอเทพตรงหนึ่ง พ่อไม่รู้ว่ามันคือใคร แต่ว่ามันเอาพ่อเกือบตายเนี่ย โอ้จริงเหรอพ่องั้นผมจะแก้แค้นแป๊บนึงหยุดก่อน เพราะฉันลองเพราะว่าพ่อเราใช้ท่าไม่ตายแล้วมันก็ยังไม่ตาย <coughs> แล้วมันใช้ท่าไม่ตายใส่พ่อด้วยทำให้พ่อเนี่ย โดนทะลุพล แต่ว่ายังรอดมาได้ จริงเหรอพ่อแสดงว่ามันแรงจริง ตีลูกทำอะไร เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำไมเดี๋ยวลูก ค้นหา Google ค้นหา Google มันไม่ช่วยอะไรหรอกเพราะ Google มันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเทพที่เราสามารถสู้ได้มันเป็นเทพนิรนาม เออจริงเหรองั้นผมต้องออกไปดู จุง เจ้าฆ่าพ่อข้าแล้วใครคือพ่อเจ้าอ่ะ <coughs> พ่อข้าคือคนที่นายข้า จริงเหรอแล้วพ่อเจ้าชื่ออะไร ชื่อนิว โอ้นิวเหรอใครอ่ะ ฉันจำได้อยู่ว่าเขา ว่าเขาเนี่ย เขาเนี่ยผิวสีเหมือนข้า ใช่ใช่เรื่องเขามีรอยไหม ข้าก็เจอนะแต่ว่าไม่รู้หายไปไหนแล้วอะ เจ๋ง แล้วเห็นดาบสองอันนี้ไหม ดาบไหนอะ สองเนี่ย ข้าเคยเห็นแต่สองอันนี้ที่มันรวมกันอะ เออ สองอันนี้ที่มันรวมกัน ใช่สองอันรวมกันอะ อุ๊ยจริงเหรอ ใช่ ต้องคาปิดปาก ทำลายศพ หายเรียบร้อย แล้วก็ทำลายตัวเอง ขอจบก่อนไปชาร์จโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง